อันนี้คือป่าสนภูหินร่องกล้าครับร่มรื่นมาก แล้วก็สวยนะ ส่วนทางนี้ จะ คล้ายๆทุ่งแสลงหลวงเลยนะ ดูดิสวย ดูสิ นี้ก็เรากำลังจะเดินไปดูรอยเท้าไดโนเสาร์นะครับ ที่ว่าเพิ่งค้นพบไม่นานนี้เองนะ เขาก็ มาสำรวจมาอะไรแล้วล่ะ แล้วก็ยืนยันว่ามันใช่อะนะ ก็ เราก็จะไปดูกันเลยแหละครับ นี่ อันนี้เป็นเหมือนลานฮอลงเลยนะเนี่ย ตัว H น่าจะฮอลง นี่ก็เหมือนจะใช่นะเนี่ย นี่ก็เหมือนจะใช่เหมือนกันนะ เหมือนจะใช่
อันนี้แค่รอยหิน
ไม่มานะ
ขี้เกียจเดินเหนื่อยแล้วมั้งอยากเข้าบ้างที่พักมากกว่า
อะไรขนาดนั้น
มันไม่ไหวกันแล้ว มันเดินอย่างนู้นก็เหนื่อยกันแล้ว ไม่อยากเดินกันแล้ว เหนื่อยพักพอ
แต่ก็ไม่ง่ายนะ ที่จะแยกจากรอยตะปุ่มตะป่ำของหิน
นี่รอยหอย
ที่จะแยกให้มันรู้ว่าเป็นรอยตีนไดโนเสาร์เนี่ย มันก็ไม่ง่ายนะผมว่านะมันไม่ง่ายนะ จะแยกยังไงอ่ะ
ไหนวะนี่เหรอ
นี่ก็อาจจะเป็นรอยตีนไดโนเสาร์ก็ได้ ไม่ง่ายนะ
ไปหาไปดูก่อนปะ
รอยตีนไดโนเสาร์
ดูมาเรื่องตีอะไร ไหน
นี่ไง
โอ้นี่เหรอ นี่ชัดเจนอยู่นะ นี่ชัดเจนอยู่นะเนี่ย
แล้วยังไงมันดูเป็นไงวะดูไม่ออก ตีนเล็กเหรอ
ตีนเบลเลอร์เลยเนี่ย แสดงว่า แต่ก่อนตรงนี้เป็นดิน เป็นดินเป็นโคลน เป็นดินเป็นโคลน ไดโนเสาร์ก็เดินเหยียบธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วพอมันผ่านกาลเวลามาเป็นแบบล้านปีอ่ะ จากดินมันก็กลายเป็นหิน ก็เหมือนดินลูกรังที่มันกลายเป็นศิลาแลง กลายเป็นหินอย่างนั้น เขาน่าจะวงไว้ให้นักท่องเที่ยวดูง่ายอยู่นะ
นี่เขาวงไว้ให้นี่
แต่เนี่ย เห็นไหม นั่นน่ะอันนั้นน่ะสองเงี้ยงชัดเจนเลย น่ะตีมันสองเงี้ยงชัดเจนเลย น่าจะเป็นตีนพวกประเภทแบบทีเล็กอะไรแนวๆนั้นนะ
ไหนอะรอยเท้าอะ
นี่หมดเลยเนี่ย
ร่องน้ำมากกว่า
เพราะหินเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย แต่ก่อนก็น่าจะเป็นดินเนี่ยแหละ เป็นดินเป็นโคลนอะไรธรรมดาเนี่ยโหเนี่ย ไม่ต้องสงสัยแล้วนะ เนี่ยชัดเจนมากเลยเนี่ย โอ้นี่ นี่รอยเหมือนตีนไก่เลยเนี่ย ใช่เลยเนี่ย แต่มันก็น่าแปลกนะ ที่มัน อันนี้ก็อาจจะใช่หมดแหละหลายๆจุดที่มันดูเป็นแบบแนวๆเนี้ย นั่นแหละโอ้โห
นู่นน่ะ อันสุดท้ายเลยน่ะ อย่างช้าจะอันสุดท้ายอ่ะ
ตัวจะขนาดไหนอะ ตีนยังขนาดเนี้ย
แต่อุ้งตีนอย่างนี้เหมือนไทโนซอรัสเลย ทีเล็กเหรอ
นี่ รอยทีเด็ด แจ่มแจ้งชัดเจน หมดข้อสงสัยเนาะ ก็ควรจะหมดแหละ โอ้ยถ้าตีนขนาดนี้มันจะ ตัวขนาดไหนเนี่ย คงจะกินมนุษย์สบายอะ มนุษย์นี่แบบเหมือนเป็นขนมกินเล่นของว่างมันเลยแหละนะ ปิดคลิปด้วย รอยตีนนี้แล้วกัน ดู ชัดเจน ว่างก็มาเดินดูได้ครับ กางเต็นท์ก็ดูดิ เนี่ยเดี๋ยวแพนไป น่ะป่าสนข้างหน้าที่เห็นนั่นน่ะลานกางเต็นท์ทั้งหมดเลยนะ อากาศดีมาก บรรยากาศก็สวย มีกิจกรรมก็เนี่ยแหละมาดู รอยตีนไดโนเสาร์ รอยจริงนะ เขาพิสูจน์แล้ว ว่าใช่ ใช่ก็ใช่แค่นั้น
หาข้าวกินกันดีกว่าปะ
เดี๋ยว แต่ผมไม่กางที่นี่นะผมไปกางบ้านร่องกล้า อากาศน่าจะเย็นกว่าตรงบ้านร่องกล้า